ส่อแววรักล่ม หก คู่รักดารา ถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบ ร้อนระอุวงการบันเทิง จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่รักของนางเอกสาวเชียร์ที่คำพร และหวานใจไฮโซหนุ่มบิ๊ก กลายเป็นประเด็นร้อนให้ชาวนักสืบโซเชียลทำงาน หลังมีข่าวว่าคู่รักมาเท่เขา unfollow กันอีกคู่แล้วนะ เนี่ยจะมีคู่รักเลิกเงียบกันอีกเหรอ นักสืบหลายคนต่างก็พากันเดาว่าเป็นคู่นั้นคู่นี้หรือเปล่า และหนึ่งในนั้นคือคู่รักของนางเอกสาวเชียร์และหนุ่มบิ๊ก ถูกโยงเป็นคู่รักมาเท่ส่อแววเลิกเงียบ หลังพลังนักสืบโซเชียลทำงาน พบว่าฝ่ายนางเอกสาว unfollow แฟนหนุ่มไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ส่วนเรื่องจริงจะเป็นยังไงนั้น เราต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาชี้แจงแล้วล่ะครับ มาที่คู่รักของนางเอกสาวเจนี่อันพาดและสามีหนุ่มมิกกี้นนท์อันพาดณป้อมเพชร กลายเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกโยงว่าเลิกเงียบ หลังมีเพจดังหย่อนคำใบ้ว่านางเอกสาวสายแบ๊วแยกบ้านสามีทำเอาเหล่านักสืบเริ่มทำงานกันเลยทีเดียว โดยอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ถูกโยงในตอนนี้คือสาวเจนี่อันพาดณป้อมเพชร ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story ด้วยข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ฉันไม่รู้ว่ามีใครอยากได้ยินสิ่งนี้ไหม แต่ฉันจะกลับมาสู่เส้นทางเดิม ดึงสติกลับมาอีกครั้ง ใช้ชีวิตในปี สองพันยี่สิบสาม ที่เหลือให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่ถูกโยงจะเป็นยังไงต่อ ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหว รวมถึงรอให้ทั้งสองฝ่ายออกมาชี้แจงอีกครั้งแล้วล่ะครับ ถัดมาที่คู่รักของนักแสดงสาวอุ้มลักขณาและไฮโซบอลกฤษณะ กลายเป็นประเด็นร้อนให้เหล่าโซเชียลแปลงร่างเป็นนักสืบอีกครั้ง หลังจากที่เพจดังได้หย่อนคำใบ้อีกแล้ว แถมยังเกี่ยวกับคู่รักที่กำลัง unfollow ทำให้สาวอุ้มและสามีอย่างคุณบอลกฤษณะถูกโยงเป็นคู่รักเลิกเงียบหรือเปล่า หลังมีคนตาดีพบว่าสาวอุ้มลักขณานั้น unfollow ไอ จี สามีไฮโซบอลกฤษณะ ส่วนฝ่ายชายนั้นขณะนี้ยังคง follow ไอ จี ของภรรยาสาวอยู่ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด และทั้งหมดนี้ต้องรอให้ทั้งคู่นั้นออกมาชี้แจงอีกครั้ง ด้านคู่รักของพระเอกหนุ่มก็อตอิทธิพัฒน์และนางเอกสาวริชชี่อรเนตรเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกโยงว่าเลิกเงียบทุกครั้งที่มีข่าวเลยก็ว่าได้ครับ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วว่ายังรักกันดี ยอมรับว่าแค่งอนกันเฉยๆ แต่หลายคนฟังสัมภาษณ์แล้วก็ต้องร้องเอ๊ะ เมื่อทั้งคู่นั้นให้สัมภาษณ์กันคนละที่ มีการตอบคำถามเรื่องแต่งงานที่ไม่ตรงกัน งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับงงเลยทีเดียว ต่อกันที่คู่รักของนักร้องหนุ่มกั้งวรกรและสาวสมายภารดา เป็นอีกหนึ่งคู่รักหวานที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักอยู่ตลอดเวลา แต่ทว่าพักหลังมานี้ไม่มีภาพคู่อัปเดตมานาน ล่าสุดหนุ่มกั้งก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นที่ถูกโยงคู่รักเสียงดีเลิกเงียบว่ายังคบกันดี ยังรักกันอยู่เหมือนเดิม ต่างคนต่างก็ทำงานกันหนักและเรียนปอโทด้วยกันทั้งคู่ ได้เจอกันอยู่ตลอดเลย เพราะเรียนจุฬาด้วยกันนั่นเอง เอาเป็นว่าข่าวลือนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ปิดท้ายกันที่คู่รักของนักแสดงและนางแบบสาวคนสวยอแมนดาชาลีน งานรุ่งแถมเรื่องความรักนั้นก็ไปได้สวยสำหรับสาวอแมนดานางงามคนดังที่ตอนนี้ก็ได้ผันตัวเองไปเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวแล้วในละครเรื่องแรกของเธออย่างมาตาลดา และเธอก็เป็นอีกคู่รักที่ถูกโยงว่าเลิกเงียบ แต่ล่าสุดอแมนดาก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องความรักว่าตอนนี้คบกับแฟนหนุ่มมาได้หกปีแล้ว และเมื่อถูกถามถึงกระแสข่าวลือก่อนหน้านี้เรื่องคู่รักเลิกเงียบอแมนดาก็ได้บอกไปว่าไม่ใช่คู่ของตัวเองอย่างแน่นอน ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวดีๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ